บัมบวงสการวันทนังอุปเสนะพยัญชนะสุปพยนะสัมปนังสาลีนังโภชนังสาภิกาละ
การรำบวงสรวงนะครับ ของน้องๆนางรำนะครับ
เทวสะบูชามัทวาสิตนาวาลาติวินังวาตาพลาอู
มาชมกันครับว่าจะรำงดงามขนาดไหนนะครับ
พระวิฆเนศวรเทวดาเจ้าทั้งหลายจงลงมาประดิษฐาพรมั่งมีสีสุขด้วยความสำเร็จ ข้าพเจ้าในเครื่องรำบวงสรวงมาสักการะวันทาขอความสำเร็จขอความสำเร็จขอความสำเร็จจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถ
นะครับรำบวงสรวง
ิดเจ้า
การรำบวงสรวงนะครับ ความงดงามครับของการรำบวงสรวงในวันนี้ครับ ต่อจากการรำบวงสรวงก็จะเป็นการโชว์กลองยาวนะครับของ อีสานนะครับจากรอบคำอำเภอรอบคำจังหวัดกาฬสินธุ์ครับที่เข้าร่วมงานในวันนี้ ขอบคุณนะครับในการรับชมนะครับ การรำบวงสรวงนะครับ ในวันนี้น้องๆนางรำนะครับหน้าตาสดใสนะครับ
ลำบวงสรวงพวงลำพน ยกยอกอนบวร เท วา สาเด็จไทยสาดับลำบูชา ยอวันทาลำบูชาบวงสรวง น้อมสักการะบูชาแดนสวง หาทางปวงเถิดไทยบูชา สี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 ใจมงคล สี ดล